ขอสวัสดีทุกคนนะครับมื้อนี้ผมกสิ มาเฮ็ดน้ำยา เอนกประสงค์นะครับ คือสิใส่อาบน้ำก็ได้ ถูพื้นก็ได้ซักผ้าก็ได้สารพัดประโยชน์นะครับ ซึ่งสิ่งที่ว่าเฮาสินำมาเฮ็ดน้ำยาในที่นี้เนี่ยพระเอกหลักของเฮาเลยก็คือ นี่ครับเป็นน้ำบักนาวที่ได้จากการหมัก เริ่มแรกขั้นตอนเนี่ยก็สิ เก็บบักนาวที่ว่ามันหล่นจากต้นเนาะเอามาปาดปาดปาด พอปาดเสร็จแล้วก็เอามาใส่ถังตัวนี้ เมื่อใส่ถังตัวนี้แล้วเขาก็สิ ใส่น้ำไปให้มัน จนให้มันเต็มถังแล้วเนาะ ซึ่งน้ำที่ว่าเขาสินำมาใส่เนี่ยต้องเป็นน้ำฝนเท่านั้นเด้ถ้าเป็นน้ำบาดาล มันสิบูด อ่า แล้วเขาก็ถิ่มไว้จากระยะหนึ่งประมาณ สองสามเดือนนี่แหละเพื่อให้ตัวน้ำเนี่ยมันเป็น ตัวไปสกัด เอา สาร เอาสารเอากรด ที่ว่าสิเป็นตัวมาทำความสะอาดชะล้างร่างกายเนี่ยออกมาจากตัวบักนาวเนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอเขาได้น้ำตัวนี้ ลืมเขาหมักไว้จากระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เขาก็สิทำการกรองเนาะ แบบหยินเอาแต่น้ำออกเอา เปลือกบักนาวถิ่มไป พอหยินเอาน้ำออกมาแล้วเขาสิเข้าสู่ขั้นตอนการกรองเนาะเพราะว่ามันก็สิมีตะกอนอินทรีย์ อีหยังปะปนออกมานำมาเนี่ย ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าเขาสิ แบบว่าเออหยินน้ำออกมาแล้วแต่ว่ามันก็สิมีตะกอนแขวนลอยอยู่ในน้ำคือเก่าเนาะเขาก็จะเป็นต้องแบบว่านำเอามากรองผ่านผ้าขาวบางอีกขั้นตอนหนึงเพื่อที่จะได้น้ำที่ว่า มีการปนเปื้อนน้อยที่สุด อันนี้คือน้ำที่ว่าพร้อมที่สินำมาเฮ็ดสบู่แล้วสิสังเกตด้วยครับว่าทางเนี่ยมันสิมีอยู่สองชั้น ชั้นแรกมันสิเป็นชั้นน้ำ ที่เป็นน้ำบักนาวที่ว่าเขาสิเอามาใส่กวนนี่ละส่วนที่สองมันสิเป็นชั้นตะกอนนอนก้น บ่เพียงแค่ที่ สิเป็นบักนาวเลยครับที่ว่าเขาสิเอามาเฮ็ดนอกจากนี้เขายังสามารถใส่ผลไม้อื่นได้อาจสิเป็นบักกูดก็ได้บักกูดผสมบักนาวได้หรือเฮ็ด บักเฟืองก็ได้ ซึ่งเรานี่ล้วนเป็นผลไม้ที่ว่ามีกรดมีวิตามินซีแล้วก็มีรสส้มเนาะ อ่ะสำหรับขั้นตอน อุปกรณ์สิเป็นจั่งใดเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ อ่าต่อไปเนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวแปรสำคัญเลยที่สิ เฮ็ดให้น้ำ หมักบักนาวเนี่ยกลายเป็นน้ำยาเอนกประสงค์เนาะ มันก็คือชุด ชุดทำน้ำยาซักผ้าแบบสำเร็จรูปนะครับเขาสามารถไปซื้อได้จากร้าน ผลิตภัณฑ์ขายเคมีภัณฑ์ทั่วไปนะครับ ในที่นี้ผมก็ซื้อมาสองชุดเนาะ เดี๋ยวผมสิแกะให้เบิ่งข้างในว่ามันมีอย่างเนี้ย นี่ครับในชุดหนึ่งเนี่ยก็สิประกอบไปด้วย ตัว เอ็น เจ็ดสิบ เนาะ ซึ่งมันสิเป็น ตัวเฮ็ดให้แบบ น้ำเนี่ย หนืดแล้วก็ข้น แล้วก็เป็นฟอง ตัวที่สองเนี่ยก็สิเป็นฟองเส้นเนาะ ก็สิซอยแบบให้มันเป็นฟอง เพื่อที่สิ เฮ็ดให้แบบว่ามันลดความตึงผิวของ ตัว น้ำหมักมะนาวเนี่ยเพื่อที่สิเฮ็ดให้แบบว่าตัวน้ำมะนาวเข้าไปชะล้างทำความสะอาด ได้ดีขึ้น ตัวที่สามเนี่ยสิเป็น สารกันเสียนะครับใส่เพื่อไว้ว่าบ่ให้มันบูดหลังจากที่ว่าเราเฮ็ดแล้ว ตัวที่สี่เนี่ยสิเป็นน้ำหอมไฮยีนนะครับมันก็อารมณ์คล้ายๆน้ำยาปรับผ้านุ่มมาละ พอใส่ไปแล้วมันสิเฮ็ดให้ มีกลิ่นที่หอมขึ้น ต่อมาครับก็สิเป็น ผงข้นครับก็เป็นลักษณะแบบผงละเอียดละเอียดจังซี่ละ แล้วอันนี้ก็สิเป็น เอฟ ยี่สิบสี่ นะครับบ่ฮู้ว่ามันเป็นตัวเฮ็ดหยังบ่เป็นน้ำลักษณะแบบนี้แหละครับ ส่วนในอีกซองหนึ่งก็สิเป็นลักษณะเดียวกันครับแกะออกมาแล้วก็สิได้ตามที่เห็นนะครับ เมื่อเรามีน้ำบักนาวแล้วมีตัวที่สิเฮ็ด น้ำยาอเนกประสงค์แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่า ก็สิเป็นถังครับเอาไว้กวนซึ่งถังนี้มีปริมาตรประมาณ สิบแปด สิบเก้า ลิตรนะครับ แล้วก็สิมีตัว ภาชนะเอาไว้ตักน้ำ บักน้ำบักมะนาวที่อยู่ในถังนี้มาใส่ถังที่เขาสิกวนนะครับ โอ้อีกอย่างหนึ่งเออลืมเขาเดี๋ยวผมขอตัวไปเอาไม้พายมากวนจะเข้าเลย โอ้ลืมเขาลืมเขานี่ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่สิเฮ็ดให้ พวกสารทำปฏิกิริยากันให้เข้ากันเนี่ยคือเขาต้องใส่การกวนครับโดยการใส่ไม้ กวนนี่อาจจะเป็นไม้ไผ่หรือไม้อย่างก็ได้ที่ว่าเป็นลักษณะแบบนี้ เพื่อที่เขาจะได้เอามากวนแบบนี้ครับ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปมาเบิ่งกันเลย เขาได้ใส่แรงงานผู้เฒ่าเนาะให้เพิ่นมาเฮ็ดซอยอ่า เริ่มแรกแม่เราก็เอา เอ็น เจ็ดสิบ ใส่เนาะซึ่งสิมีลักษณะใสๆเป็นแบบจังซี่ แต่ว่าพอเขาค้นไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเบิ่งเด้อมันสิเริ่มข้นแล้วก็ขุ่นมันสิกลายเป็นสีขาว ใส่ผงขัดคราบเนาะหรือ เอฟ ยี่สิบสี่ ล่ะลักษณะก็สิเป็นน้ำแบบนี้ เกลือเนาะหรือที่เขาเรียกว่าผงข้นนั่นละ
ผงข้นครึ่งโล
ครึ่งกิโลกรัม ใส่ไปเบิดเลย ใส่ผงฟองเนาะหรือฟองเส้นมันนะ ลักษณะก็สิเป็น เม็ดๆจังซี่ กันเสีย อ่าบัดนี้เป็นน้ำหอมไฮยีนเนาะตัวนี้สิเป็นตัวสำคัญเลยล่ะเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ หอม ใส่ เบิดซุอย่างแล้วเนาะในถุงเคมีภัณฑ์บัดนี้อีกซองหนึ่งก็เฮ็ดทำนองเดียวกันครับ ก็ใส่ไปนำกัน บัดที่นี้ก็สิเป็นขั้นตอนการกวน เพื่อให้ สารพวกนี้มันเข้ากันเนาะ เราก็สิใส่ภาชนะ ตักน้ำหมักมะกรูดมะนาวมาใส่ถังหม้องนี้
นี่สองลิตร
ทั้งนี้เราก็ต้องค่อยๆหยอดค่อยๆกวนไปทีเล็กทีน้อยเนาะบ่ซั้นมันสิบ่เข้ากันดี มันสิเกิดเป็นการเอ่อแยกชั้น คือจั่งคนเหนียวใช่ปะ
เห็นว่าที่จริงมันบ่ต้องใส่แล้วนี่มันต้องข้นนะ มันว่าที่เขากวน
บัดนี้หลังจากที่ว่าคนๆเติมๆเติมเติมคนๆเราก็ค่อยๆใส่ไป พอเราคนไปจักหน่อยเนี่ย สารพวกนี้มันก็สิเข้ากันมันก็สิรู้สึกแบบเป็นหนืดๆมือดอกพอเรารู้สึกว่าเป็นหนืดๆฝืดๆมือเนี่ยเราก็เติมอีก เติมจนว่าสิได้ปริมาณที่ เต็มถัง แต่ทั้งนี้เนี่ยข้อควรระวังคือว่า พยายามอย่าให้ตะกอนมันฟุ้งขึ้นมาจังซี่ครับคันตะกอนมันฟุ้งขึ้นมาจังซี่เนี่ย มันสิบ่ได้ประสิทธิภาพที่ดีปานใดมันสิมาปะปนในตัวน้ำยาอเนกประสงค์ของเรานะ เวลาเราเอาไปใส่จังซี่บางเที่ยมันอาจสิอุดตัน หัวฉีดหัวกด น้ำยาของเรา เราก็ได้ทำการกวนจนเสร็จเรียบร้อยจนมันเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปมันเนี่ย เราก็สิถิ่มไว้ จัก สามสี่ ชั่วโมงหรืออาจสิหลายกว่านั้นเพื่อให้ฟองตัวนี้มันยุบไป นะครับหลังจากที่ว่าฟองตัวนี้มันยุบแล้วเราก็จะได้ทำการ กรองใส่ขวดเนาะเพื่อ นำไปใส่งาน แบบอเนกประสงค์ต่อไป อ้าว หลังจากที่ว่าเราถิ่มระยะเวลามาได้ประมาณหนึ่งเนาะก็ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงได้หลังจากที่เรากวนเสร็จ ตอนนี้ฟองก็เริ่ม ลดลง เกือบสิเบิดแล้วล่ะ มาที่นี่เราสิลองมา คิว ซี เบิ่งนะครับว่ามันสิใส่ได้ดีเป็นฟองหลายปานใดเอามาเบิ่งกัน อืมให้เบิ่งลักษณะน้ำด้วยครับ ออกสีเหลืองๆใสๆดอก มัน มันก็มีความเหลว เหลวอยู่แต่ว่ามันก็ยัง ถือว่ามีความหนืดเพิ่มมากขึ้น จากนิดนึงแต่ว่าหังบ่หลายปานใดซั่นเด้ บัดทีนี้เราสิลองเอามาล้างมือเบิ่งนะครับ โอเค
นั่นน่ะเป็นฟองโลดน่ะนะที่เอาไปไหน
อืมเห็นบ่ครับ ถือว่าใส่แทนผงซักผ้าใส่แทนสบู่ได้ หรือว่าใส่แทนน้ำยาล้างจานได้เนาะมันก็ถือว่าเป็นฟอง มีคุณสมบัติในการกำจัดคราบแล้วก็สิ่งสกปรกได้คือกันแล้วเนาะ โอเค
ก็กุหลาบประหยัดกล้อง
อ้าว ต้องล้างน้ำ อ่ามาที่นี่หลังจากที่ว่าเราล้างมาได้จากสักพัก มันอาจสิรวยหลายหลายจักหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าโดยรวมใช้ได้ ซึ่งน้ำที่ว่าเราออกมาล้างเนี่ยมัน เป็น น้ำฝนเนาะมันก็ล้างออกยากจักหน่อย เวลาลูบลูบจังซี่มันก็ยังเป็นฟองอยู่ก็คือยังสบู่ทั่วไปแหล้วครับ โดยสรุปครับ น้ำยาเอนกประสงค์ที่เราเฮ็ดขึ้นเนี่ยสามารถใช้ทดแทนสบู่ น้ำยาล้างจาน หรือน้ำยาถูพื้นน้ำยาทำความสะอาดอื่นได้เนาะซึ่งก็เป็นการ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการที่ซื้อ ของซุมนี้เนาะ เมื่อเทียบต้นทุนใส่กันแล้วซั่นเด้อ คันผู้ใดสนใจก็สามารถเฮ็ดตามที่ผมบอกได้เนาะในวิดีโอที่ว่าผมได้อธิบายไปแล้วสำหรับคลิปนี้คือสิมีส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ